เกษตรกรทำงานสวัสดีครับ สาคูครับ ผมจะมาสาคูลงดินลงหลุมเนาะสาคูเผือกครับ สาคูเผือกหรือว่าสาคูจีนครับโอ้ยใบสอยเบิดครับ หนอนกินเนาะยามมื้อคืนครับบ่เป็นหยังครับ แบ่งกันกินครับ คุณหนอนอย่าถือเสียมมาขุดกินก็พอ <laughs> นี่ครับต้นแม่ครับ อันนี้สาคูเผือกนะครับ เขาจะออกหัวผม หน้าแล้งที่จริงหน้าแล้งเขาจะไม่แตกหน่อแตกแขนงนะครับ พอดีผมเอาดินกลบแล้วก็รดน้ำครับ เขาก็สามารถขึ้นหัวใหม่มาได้ครับ ผมก็จะขยายครับ ขยายก่อนนะครับ นี่ขยายได้ครับ เดี๋ยวขุดมา ขยายรอหน้าฝนครับ เราก็รดน้ำไปครับ ผมชำใส่ถุงดำนะครับ ก็ต้องเอาลงดินเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ตระกูลหัวเนาะกินหัวครับ สาคูเผือกสาคูจีนครับ กินหัวครับ หัวเขาจะเป็นข้อล่อแค่แล่นะครับ เวลาเราขุดออกมา <laughs> ก็สิ่งหัวจักด้วยนะครับข้อล่อแค่แล่ครับ นะครับ รากเต็มแล้วครับนี่รากเต็มถุงดำแล้วครับ เพราะว่าเขาเป็นพืชตระกูลหัวเนาะถ้าเราไม่เอาลงดิน เขาก็จะไม่ขยายหัวเนาะต้องขยายหัวครับเพราะว่าเขากินหัวครับ หัวเพิ่นจีเป็นหัวกลมๆม่นๆนะครับ เสร็จแล้วครับ จากหนึ่งต้น ก็จะเป็น20ต้นครับ เป็น20หรือ20ดี ทั้ง20ทั้ง20ต้นละครับ <laughs> แต่ลายสวยครับ สาคูเผือกลายสวย ลายใบสวยครับ ลายสวยเป็นไม้ประดับก็ได้ ทานหัวก็ได้ครับ นะครับลงแล้วเขาก็จะขยายเป็นหลาย ๆ ต้นเนาะขยายขยายต่อไปครับ ช่วงใกล้ๆหน้าฝนหน่อยก็น่าจะออกเยอะครับ ตอนนี้ผมรดน้ำไปก่อนเนาะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สาคูเผือกสาคูจีนครับ ทานหัว มาเบิ่ง กล้วยเล็บมือนางครับ นางสวอยก่อนครับ ลมพัดครับ ก็ต้องตัดครับ ตัดออกเพราะว่า ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ครับ ตัดออกเพื่อจะขยายต้นลูกเนาะ นี่ครับอันนี้ต้นลูกกำลังสวยครับ กล้วยเล็บมือนาง ตัดต้นแม่ออกแล้วจะขุดต้นลูกออกครับ เพื่อจะไปขยายชำใส่ถุงดำไว้ก่อนครับ ชวบบัดเถอะเบ้ยว่ามันจอมยุทธ <laughs> นี่แหละครับ ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ครับ แต่ก็ถือว่าได้ครับกล้วยเล็บมือนาง ถ้าแก่เต็มที่ลูกใหญ่นะครับ กล้วยเล็บมือนางสายพันธุ์นี้เล็บใหญ่มากครับ มือใหญ่มากครับ มือนาง <laughs> ใหญ่คักโขงครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ที่มาชมเกษตรกรทำงานครับ ผมยามมื้อเช้าเนาะ ก่อนเข้างานครับผมขอบคุณครับ ยังครับยังไม่หมดครับ ตัดเสร็จปุ๊บสุกปั๊บ <laughs> บ่มครับ ผมจะเอากล้วยเล็บมือนางบ่มใส่ถุงดำนะครับ ถุงดำเขาจะมีความร้อนเนาะ แล้วก็บ่ม แล้วก็เจาะรูระบายอากาศนะครับ กล้วยก็จะได้สุกสม่ำเสมอครับ กล้วยน้ำว้าคือกันครับ กล้วยน้ำว้าผมก็ทำแบบนี้แหละครับ ใส่ถุงดำแล้วก็เจาะรูระบายอากาศนะครับ ถ้าเราไม่เจาะรูระบายอากาศ เขาจะเป็นไอน้ำเนาะ จะมีไอน้ำจะเฮ็ดให้เน่าครับ บ่สม่ำเสมอ อันนี้บ่แก่เต็มที่นะครับ ถ้าแก่เต็มที่นี่ ลูกใหญ่กว่านี้นะครับ หวานครับ ไม่แก่เต็มที่ก็ยังหวานครับ เล็บมือนาง จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ สวยครับ ใหญ่ครับ ลูกใหญ่กว่านี้ครับ ถ้าเขาโตเต็มที่เนาะ พอดี ที่จริงก็จะ เขาก็โตอยู่ครับ แต่ลมพัดครับ ลมพัดต้นหักครับ ผมก็เลยตัดมาบ่มก่อน ตัดบ่มได้ 3 มื้อครับ ก็สุกเลยนี่ครับ ตามที่ผมให้เบิ่งแหละครับ แล้วก็จะขยายหน่อเล็กครับ ขยายใส่ถุงดำไว้รอหน้าฝนเนาะ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ กล้วยเล็บมือนางหวานฉ่ำครับ <laughs> นี่แหละครับ เกษตรวันหยุดก็จะบ่มีหยังครับ บ่แม่นเกษตรวันหยุดครับ เกษตรเริ่มเฮ็ดงาน หรือว่าเกษตรก่อนทำงาน <laughs> จับทีละเล็กละน้อย ปลูกวันละเล็กละน้อย ความรกก็จะบังเกิดขึ้นครับ <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อที่มารับชม และมารับทานกล้วยเล็บมือนางด้วยกันครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณหรือว่าใช้จักรยานปั่นในการมารับชมนะครับ <laughs> อย่ารำคาญกันนะครับ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงครับ บ่มีหยังดอกครับ คนชอบปลูกก็ต้องเอาแต่พืชผักนี่แหละครับ ให้ดู หวานนะครับ นี่ก็หวานครับเนี่ย เล็กๆ นี่ครับ ปลายเครือปลายหวีนี่หวานครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สีสันครับ หวานครับ หวานฉ่ำ อาจจะคำเล็กๆ แต่เน้นด้วยความหวานครับ กล้วยเล็บมือนาง ขอบคุณนะครับเด้อ บ่มีหยังให้หรอก มีแต่ต้นไม้หรือว่าเกี่ยวกับการเกษตรให้ดูครับ <laughs> นี่แหละครับ แล้วก็กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับเด้อ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้ครับ ผมก็บ่มีหยังนะครับ ก็มีแต่ต้นไม้ให้ดู แล้วก็มีทำกับข้าวบ้างประปราย การท่องเที่ยวจะนิดหน่อยครับ ขอบคุณครับ